กินยังไง ขยับแค่ไหน ถึงเผาผลาญดีในวัย50บวก เคยไหมคะ แค่นั่งเฉยๆ ก็บวมง่าย กินนิดเดียว แต่ทำไมน้ำหนักขึ้นเอา ขึ้นเอา ถ้าคุณอายุ 50 บวก แล้วกำลังสงสัยแบบนี้ วันนี้เราจะคุยกันแบบง่ายๆ เลยค่ะ ว่า กินยังไง ขยับแค่ไหน ถึงจะช่วยให้ระบบเผาผลาญกลับมาทำงานดีขึ้น 1. เริ่มที่การดื่มน้ำให้พอ ฟังดูพื้นๆ ใช่ไหมคะ แต่หลายคนยังดื่มน้ำน้อยเกินไปจริง จริง พอร่างกายขาดน้ำ ระบบเผาผลาญก็ทำงานช้าลงแบบไม่รู้ตัว โดยเฉพาะคนวัย 50 บวก ร่างกายจะเริ่มไม่ส่งสัญญาณกระหายน้ำเหมือนเมื่อก่อน คำแนะนำง่ายๆ คือ ดื่มน้ำทุก 1-2 ชั่วโมง ไม่ต้องรอให้หิวน้ำ แต่ละครั้งดื่มครึ่งแก้วถึง 1 แก้วก็พอ รวมๆ ให้ได้ประมาณวันละ 6-8 แก้ว น้ำกลางๆ ค่ะ 2. ขยับตัวบ่อยๆ ไม่ใช่แค่ออกกำลังกาย หลายคนคิดว่าต้องวิ่ง ต้องเล่นเวทเทรนนิ่ง ถึงจะช่วยให้ร่างกายเผาผลาญดีขึ้น จริงๆ แล้ว แค่ขยับตัวระหว่างวันก็ช่วยได้เยอะแล้วค่ะ ตัวอย่างเช่น หลังจากนั่งทำงานไปสักพัก ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสาย สัก 2-3 นาที เดินไปเข้าครัว หรือเดินขึ้นลงบันไดสักรอบก็ยังดี สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือกุญแจสำคัญในการรักษาระบบเผาผลาญของเราเลยค่ะ 3. เพิ่มกล้ามเนื้อแบบเบาๆ อายุ 50 บวก กล้ามเนื้อเริ่มลดลงตามธรรมชาติ กล้ามเนื้อน้อยลง เผาผลาญก็ลดลงตาม วิธีแก้ไม่ยากเลยค่ะ แค่ลองยกขวดน้ำขึ้นลงช้าๆ นั่งเก้าอี้แล้วลุกยืน วันละสัก 10-15 ครั้ง หรือใช้ยางยืดเล็กๆ ฝึกดึงแขนดึงขาเบาๆ วันละ 10 นาทีก็พอ แค่นี้ก็ช่วยให้ร่างกายเรา มีกล้ามเนื้อไว้เผาผลาญพลังงาน ได้ทั้งวันแล้ว 4. กินให้ครบ ไม่ใช่กินให้น้อย พอรู้ว่าน้ำหนักขึ้น หลายคนมักรีบตัดมื้อเย็น หรือกินแต่น้อยๆ แบบอดอด อยากๆแต่การทำแบบนั้นยิ่งทำให้ระบบเผาผลาญทำงานช้าลงค่ะ สิ่งที่ควรทำคือ กินให้ครบทุกมื้อ แต่เลือกอาหารให้เหมาะกับวัย ตัวอย่างง่ายๆ มื้อเช้า ไข่ต้มกับผลไม้ มื้อกลางวัน ข้าวกล้อง อกไก่ ผักลวก มื้อเย็น สลัดผักกับปลานึ่ง ไม่ต้องอดค่ะ แค่เลือกให้ดี 5. นอนให้พอ ช่วยเผาผลาญด้วยนะ วันนี้ไม่ใช่แค่พักผ่อนนะคะ การนอนที่ดี มีผลกับการเผาผลาญอย่างมาก ถ้าเรานอนน้อย นอนไม่เป็นเวลา ฮอร์โมนในร่างกายจะรวน ระบบเผาผลาญก็จะทำงานแย่ลง ยังไม่พอ มันจะทำให้เราอยากกินของหวาน ของทอดมากขึ้นด้วยค่ะ พยายามเข้านอนให้ได้ก่อน4 ทุ่ม และนอนให้ครบ 7-8 ชั่วโมงต่อคืน จะเห็นผลกับทั้งพลังงาน ความสดชื่น และน้ำหนักเลยค่ะ สรุปส่งท้ายค่ะ การเผาผลาญในวัย 50 บวก มันช้าลงเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่เราสามารถช่วยร่างกายให้ทำงานดีขึ้นได้ ไม่ต้องหักโหม ไม่ต้องอด แค่รู้วิธี และค่อยๆ ปรับไปทีละนิด แล้วเจอกันแนบ7นะคะ ตอนหน้าเราจะมาคุยกันว่า อาหารแบบไหนที่ควรหลีกเลี่ยง ในวัย 50 บวก เพื่อช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานได้เต็มที่ อย่าลืมติดตามนะคะ